รู้สึกประทับใจที่ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพดีนะคะทุเรียนที่ใช้นะคะมีต้นสมบูรณ์ให้ผลผลิตมากกว่าที่เคยใช้สินค้าจากท้องตลาด พอบริษัทมีการเปิดแฟรนไชส์นะคะก็เลยสนใจที่จะเปิดเพื่อที่จะช่วยกระจายสินค้าให้กับคนที่สนใจที่เขามาถามว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรทุเรียนเราถึงให้ผลผลิตดีแล้วก็มีต้นสมบูรณ์ดีค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดแฟรนไชส์ค่ะ สวัสดีค่ะมยุรีสวคนเจ้าของแฟรนไชส์ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสแกลงจังหวัดระยองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลากหลายนะคะแต่ว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่เราเจอได้นะคะพอเราได้มาเจอกับยูนิไลฟ์นะคะก็เลยมาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วรู้สึกว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะมีประสิทธิภาพดีก็ทีนี้ก็เลยเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่ยังไม่ใช่ช่วงที่ให้ผลผลิตของทุเรียนเราก็ยังมีรายได้นะคะจากการจำหน่ายสินค้าเกษตรนะคะของบริษัทไปด้วยแล้วก็ยังได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพได้บอกต่อกับคนที่เขาสนใจด้วยค่ะตัวปุ๋ยยูโอนิกนะคะของเราก็คือจะเป็นปุ๋ยขนาด ยี่สิบห้า กิโลนะคะคนที่เป็นเกษตรกรตัวเล็กๆเขาก็สามารถที่จะยกไปทำงานคนเดียวได้นะคะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะคะแต่ประสิทธิภาพของมันนะคะใช้น้อยกว่าปุ๋ยน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลนะคะถ้าสมมุติเราเคยใช้ปุ๋ย ห้าสิบ กิโลอยู่ที่ หนึ่ง กิโลถึง หนึ่ง กิโลครึ่งนะคะตัวนี้สำหรับปุ๋ยยูโอนิกนะคะเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กรัมเท่านั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อีกตัวนะคะที่ขายดีสำหรับเรานะคะก็คือตัวซีวิลนะคะซึ่งเปรียบเสมือนยาขยันสำหรับพืชนะคะพอใช้แล้วพืชจะเปิดรับตัวสารอาหารตัวอื่นที่เราฉีดเข้าไปนะคะทำให้เจริญเติบโตดีใบเขียวเข้มให้ผลผลิตดีบริษัทนะคะมีการสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือในการขายนะคะมีการทำการตลาดนะคะการโฆษณาประชาสัมพันธ์การอบรมให้ความรู้นะคะก็รู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะของบริษัทนะคะที่จะส่งเจ้าหน้าที่นะคะพี่ๆจากบริษัทมาช่วยดูแลนะคะเราขาดเหลืออะไรมีปัญหาอะไรหรือว่าบางทีลูกค้าเขาก็มีคำถามที่เราไม่สามารถตอบได้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาสามารถตอบแทนเราได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าตัวใหม่ๆมีสินค้าอะไรบ้างตอนนี้เปิดตัวตัวไหนมาใช้กับอะไรได้บ้างหรือว่ามันมีประสิทธิภาพดียังไงนะคะก็จะมีคนมาให้ความรู้เรามาบอกเรานะคะให้เราแนะนำให้กับสมาชิกหรือว่าลูกค้าคนอื่นๆได้รู้กับเราด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสินค้าดีแล้วพอลูกค้าเขาเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าเขาได้รับสินค้าที่มีประสิทธิภาพไปใช้เขาก็กลับมาซื้อสินค้าตัวนี้ซ้ำมันก็เป็นการที่ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่บริษัท ยูนิไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดได้เลยค่ะ